ครับขณะนี้เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะครับ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีแล้วนะครับ คุณแม่ลงทานจากบ้านอาฮี ท่านก็นำลงทานนะครับมาอีกวันนี้ ข้าวปลาอาหารเครื่องดื่มนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่หกนะครับเป็นวันที่หกที่ท่านได้ นำลงทานมานะครับ ซึ่งก็เริ่มไกลไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะครับ ท่านก็ได้ มาเป็นโรงทานนะครับเนาะก็ขอให้ท่านได้บุญเยอะๆนะครับ อากาศร้อนแต่เช้าครับวันนี้ นี่อย่างคนนี้ก็ได้บุญเยอะครับพี่น้องเนี่ยข้างๆผมเนี่ย ได้บุญเยอะนะครับ ใช่ไหมพี่กรณ์เอาคนเดียวเลยได้บุญเนี่ย ฮะ ได้ ได้แล้วเนาะ พายเก้าอี้ขนาดนี้ไม่ได้บุญก็ไม่รู้ว่าจะไปได้ที่ไหนแล้วนี่แหละ บุญมากด้วยนะพี่ นี่ ดูนะครับดูข้างหลังเนี่ย เต็มยศเลยนะครับเนี่ย พี่กรณ์ครับพี่กรณ์
บอกว่าจะเปลี่ยนสถานะขึ้นมาอีกอยู่เนี่ยนี่มันเล็กไป
พี่กรณ์ สะพายเก้าอี้นะครับเวลา หลวงตาท่านเหนื่อย หลวงตาท่านจะพัก จะพักร่ม
หาห้องน้ำพี่พี่ลงพี่ลงหาห้องน้ำพี่บอกตะโกนบอกพี่ชอบหน่อยเร็ว
หลวงตาท่านจะหาห้องน้ำอยู่ด้านหน้า <coughs> เดี๋ยวให้
บ้านนั้นน่ะ บ้านที่เห็นน่ะ
ครับสวัสดีพี่น้องญาติธรรมที่อยู่ ต่างประเทศด้วยนะครับเนาะอยู่หลายๆประเทศนะครับ ที่ท่านได้เข้ามาแล้วก็ติดตามรับชม นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ตั้มดั้มซิ่งหรือว่าทางเพจ Facebook ตั้มดั้มซิ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ ญาติธรรมท่านไหนที่ท่านเข้ามาก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ให้ด้วยนะครับเนาะ เป็นกำลังใจและเป็นสะพานบุญร่วมกัน
ย่างก้าวขึ้นสบายขาขึ้นไหม ย่างก้าวรู้สึกสบายขาขึ้นไหมครับ ย่างก้าวขึ้นสบายขาขึ้นไหมครับ
<laughs>
ย่างก้าวสบายขาขึ้นไหมครับปู่ เอวนะครับเอว ครับครับ ปู่พิจารณาด้วยนะจะได้แก้ช่วงเย็นนะครับ
โอ้
นะครับเอาละครับ
อ่ะจับไว้ได้คุณพ่อเด้อ
เอาละครับตั้งจิตดีๆนะครับสาธุสาธุ
ทั้งขา อ่ะนั่งเลยคุณแม่นั่งเลย
ครับ ครับ
เอาแล้วบ้านอยู่ที่ไหนจ๊ะเนี่ย
มีข่ามีกล้วยมีน้ำนะครับมาถวายหลวงตาสาธุอนุโมทนาบุญกับคุณพ่อเด้อครับผม อ่านี่
บ้านอยู่ในบ้านเลยค่ะอันนี้ไร่ค่ะ
อ๋อนี่อยู่ไร่ อ่า สาธุสาธุครับ พี่น้องด้านหลังก็สาธุกับคุณพ่อท่าน มีข่ามี กล้วยนะครับมาถวายหลวงตา
มาตอนนี้เราก็ได้บุญเนาะ
ครับ
เพื่อนเนาะ เอาจิตเอาใจเอาบุญให้ถึงเด้อจิตถึงบุญถึง
ได้บุญร่วมกันนะครับได้ทำเนาะ ผู้ท่านนำมาถวายเยอะมากครับ เป็น สมุนไพรเป็น ข่าตะไคร้นะครับที่เราปลูกไว้เองนะครับเนาะ ท่านได้นำมาถวายหลวงตานะครับเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ นะครับ ครับนี่ก็มีญาติธรรมที่ท่านมานั่งรอกราบไหว้ขอพรหลวงตา สาธุสาธุครับผม
เอาไปเป็นสิริมงคลนะคะ
เก็บไว้เป็นมงคลได้ขึ้นหน้ารถหน้าเรือได้เด้อ ยาแก้หวัดเข้าไป สัญญาณหมดแล้ว สัญญาณเลี่ยงไปแล้ว
ก็ มุ่งหน้าไปยัง วังยางนะครับวังยาง ดวงอาทิตย์ร้อนมากครับ
ไกลไม่ใช่ ติดถนน ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ต้นไม้ต้นไม้ มีมีมี ตั้มอยู่ฝ่ายขวามือ
มีห้องน้ำอยู่พี่กรณ์
จะมีมันนะบ้านหลังนี้ว่า
บอสหน่อยดิ
เออใช่ใช่เนี่ย
จะชอบไปแล้วจะชอบไปแล้ว
ไปแล้วสิจากยางมาฟังนี่บ่สิเบิ่งแต่ฟังนั่น
อันนี้งงงักงงักอยู่
อยู่บ้านตลอดเด้
ครับตอนนี้หลวงตาท่านจะเข้าห้องน้ำนะครับ หลวงตาท่านจะแวะ เข้าห้องน้ำนี่พี่ๆเจ้าของบ้านเปิดรั้วแล้ว
ประตูเขาเหมือนกับเปิดไม่ได้
โอ้ เขาไม่รู้ว่ามันมีประตูด้วยนี่ถ้าแบบนี้นี่ สุดยอดมากครับ หลวงตาท่านจะเข้าไปห้องน้ำนะครับ ท่านจะเข้าห้องน้ำแล้วก็ฉันยาด้วยนะครับยาหลังอาหารเช้า คุณหมอก็เตรียมน้ำไว้แล้วนะครับนี่ ครับ ตรงไหนพี่ หลวงตาท่านจะเข้าห้องน้ำนะครับได้ทำทุกท่านทุกคน ให้หลวงตาท่านได้เข้าห้องน้ำแล้วก็ได้ฉันยานะครับเนาะหลังอาหาร นี่นะครับเนาะประตูเข้าบ้าน ผมก็คิดว่า ผมก็คิดว่าไม่ใช่ทางเข้านะครับนี่ดูดูดูข้างนอก ก็จะเป็น เป็น ป่าสวนกล้วยสวนอะไรมาเนาะครับเนาะนี่ นี่ทำแบบธรรมชาติมาก นะครับ อืม เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้คุณแม่ศรีนวล ปิดประตูรั้วให้ดูเนี่ย
ประตูโอ้โห
อ่ะ
ถ้าถ้าปิดก็ไม่รู้ว่าเป็นบ้านจริงๆนะ
นี่ ถ้าปิดไม่รู้ว่าเป็นบ้านนะเนี่ย เอา เอาสองข้างเลยทั้งนั้นครับ นี่นะครับ อ่า ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ามีมีมีเป็นทางเข้านะครับเนี่ย <laughs> โอ้เดี๋ยวครับดิ นี่นี่ ดูนะครับ นี่ เปิดแล้วนะครับผมเปิดเลยครับ <laughs> เออนะครับ นี่นะครับเนาะ
ปิดประตูตีแมวเลยนะ
โอ้ ไอความคิดนี่สร้างสรรค์มากเลยครับนี่ ไอโจร
ไม่ใช่มาสร้างสรรค์นะ
โจรโจรที่จะไปลักขโมยเนี่ยหาทางเข้าไม่เจอครับ
ไม่ก็นึกว่ารู้ว่าปลูกต้นไม้เนาะ
เออ ครับ
เข้าใจทำเนาะ คนก็นึกว่าปลูกต้นไม้ไงจริงเป็นประตู
ครับ นึกว่าแต่ไม่มีทางเข้าไป
มากพอวิ่งมาเปิดเอ้าประตู
เป็นประตูนะครับนี่ ประตูแต่ว่าปลูกต้นไม้ให้มันเลื้อยนะครับบนประตูนะครับก็เลยมองไปมันเหมือน เหมือนเหมือนไม่ใช่ประตูนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับผม